กลับมาก็ทำการบ้านเลย เก่งมาก ทำการบ้านยายสอนไม่ทันเลย ทำเสร็จก่อนยายอีก ก่อนยายสอนอีก วันนี้มีอะไรบ้างอะ เขียนอะไรบ้าง เขียนอะไรบ้างครับ บอกเพื่อนดิ
นี่ครับ
เขียนอะไรบ้างวันนี้
เขียนกอไก่ถึงฮานคูกกับ
ครูให้การบ้านอะไรมา กอไก่นี่ครับลูก
1 ถึง
1 ถึง 10
10 ไทย
แล้วก็
แล้วก็ A ถึง Z
ตอนนี้กำลังเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่เพื่อนๆเนี่ย
ยาย อันนี้ไม่ถูก เนี่ยไม่ถูก
นี่อนุบาล1เพื่อนๆน้องกันกันอยู่อนุบาล1
อันนี้ไม่ถูก ยอหญิงราชดาปมาตักสดสันฐาน เอ้าเป็นสดสันฐาน แล้วคุณทูอยู่นี่
อันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณยายลบให้ก่อนผิด2ตัว ไหนท่องก่อนจะได้ไม่ผิดครับลูก
ผิดสองตัว อันนี้เป็น
ใช่ท่องเพื่อน
ทอฐานกับ
ๆรู้แล้วน้องกันท่องให้เพื่อนดูก่อนดิว่าอะไรบ้าง ท่องมาก่อน
ไอ
เดี๋ยวเพื่อนจะได้ฟังอยู่ไงครับลูก ท่องให้เพื่อนฟังก่อนดิว่าเรามาถึงตัวไหนแล้ว
ถึงทอฐานแล้ว มาเลย้ตัว
ต องเขียนไปเขียนไปแล้วก็ท่องไปด้วยว่าอะไรบ้างเพื่อนจะได้รู้
ไปดูเท่า
วันนี
มาเลย
้ น้องกันมีการบ้านเขียนพยัญชนะไทย
วัน
แล้วก็
นี้จะเสร็จแล้วครับเล่มเหลือง เล่มเล็กเนี่ยเหลือหน้าเดียวแล้ว
ครับ ครับ วันนี้น้องกันมี เขียนพยัญชนะไทยตามรูปภาพ หนึ่งหน้า แล้วก็ หน้า2ก็ มีขีดนั
ใจ
บตัวเลขเขียนเป็นตัวเลข
ขอ
พยัญชนะไทยกับตัวเลข เป็นตัวหนังสือกับพยัญชนะไทย
อันนี้ไม่สวยเลย
วันนี้มีการบ้าน เล่มนี้มี2หน้าเพื่อนๆ เสร็จแล้ว1เล่ม ต่อไปก็จะเขียนเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูก ตอนนี้ก็เขียนกอไก่ขอไข่ขอขวดคอไฟคอคนขอระฆัง งองูจอจานฉอฉิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิง
ยังไม่ทันหลานหรอก
ยอชอกระเชยยอหญิงทอชดาตัวมันตักถอฐานทอมันโททอมันเท่านอนเนนดอเด็กตอเต่า
ยายถูกเปล่า
ดอเด็กตอเต่าถอถุงมอม้ายอยักษ์รอเรือรอลิงและเพื่อนๆอะไรต่อครับ
ฟฟัน
รอเรือรอลิงแล้วก็อะไร
ฟสำเภา ใช่เปล่า
อ้าวท่องสิกันก็ต้องท่องเองดิเพื่อนๆเขาดูอยู่ว่าพี่กันจะท่องถูกเปล่า
ตาเต่า ตาเต่า
ต้องท่องตั้งแต่แรกเลยถึงจะไม่ผิด
นอเนน ดอดีตอเต่าพอถุงพอท่าพอทุงเอ้านี่มันทอทุง เอ้ามาทอทุงผิดทั้งสามตัวเลย
อ่ะท่องก่อน
ผิดทั้งสามตัวเลย
อ่ะ รู้แล้วเดี๋ยวคุณยายทำให้ไง ท่องก่อนเดี๋ยวท่องเพื่อนๆดูก่อน
ไม่ท่อง
จะได้ไม่ผิดลูก
ไม่ท่อง
เพื่อนๆดูอยู่อย่าพูดไม่เพราะเดี๋ยว
ไม่เอาไม่ท่องไม่ท่อง
พูดไม่เพราะนะ
ไม่ท่อง
ไม่ท่องผิดเพื่อนๆหัวเราะเอานะ เดี๋ยวคุณยายท่องให้ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้างซอโซ่ชอเชยยอหญิงชอชดาตอมันตักทอฐานทอบุญโททอบุญเท่านอเนนดอเด็ก ตอเต่าทอถุงมอม้า ทอทง นอหนู บอยไม้ปอปลา ผอพึ่งฝอฝาเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องกันทำถูกไหม ว่าน้องกันจะเขียนถูกไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
เพื่อนๆถ่ายแล้วกัน
เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วน้องกันจะท่องให้เพื่อนๆดูว่าน้องกันทำถูกไหม น้องกันต้องเขียนให้เสร็จก่อนถึงจะท่องให้เพื่อนๆดูได้ ให้เพื่อนๆฟังได้
ยายตรงนี้มันก็มีมอไม้แล้วตรงนี้มันคืออะไรอะ ฮะ
ก็นั่นไงยายบอกให้ท่องให้เพื่อนๆฟังก่อนไงเอาใหม่มา
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังงองูจอจานฉอชิงชอช้าง ซอโซ่ดอกเชยยอหญิงรอชดาบาบาตาบาทันหานอนงู ทอบุท่านอเนนดอเด็ก ตอเต่าทอถุงทอทหาร ทอทงทอหนู
<laughs> มั่วแล้วพี่กันนะ <laughs> กลับมาดูใหม่เลยเพื่อนงงแล้วเนี่ย เพื่อนงงกับพี่กันแล้วเนี่ย ขอถุงละอะไร ขอทหารใช่ไหม
เขียนผิด
เขียนผิดเห็นไหม ผิดหมดเลยเห็นไหมเอาจับไว้
ยายอย่าลบทอทงกับนอหนูดิ
ผิดหมดเลยลูกผิดหมดเลยต้องเรียกไล่ใหม่ไล่ใหม่เลยครับลูกอายเพื่อนเลยเนี่ยอุตส่าห์ทำคลิปเนี่ย เพื่อนเลยรู้แล้วพี่กันทำผิด <laughs>
นะ
เดี๋ยว
ไหนพอพึ่งขอดูก่อน
ดู เดี๋ยวคุณยายลบให้
อยากดู
เลยอายเพื่อนๆเลยพี่กันเดี๋ยวให้ยายลบก่อน ยายลบก่อนแป๊บนึงเอาหน้าอื่นดิเอาหน้าอื่น
หน้าอื่นมันไม่มีหรอกมีแต่หน้านี้
เดี๋ยวลบให้เสร็จก่อน ลบให้เสร็จก่อนโอ้อายเพื่อนเลย ถอถุงแล้วอะไร
โอ้โหทอทหาร
ทอทหารแล้วอะไรดูไว้ก่อนดิดูไว้ก่อน
ทอทง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา
หิวข้าวทำการบ้านไปกินไป เขียนสวยไหมเพื่อนๆน้องกันทำการบ้านเก่ง น้องกันก็ทำการบ้านสวยเขียนสวย เขาเก่งขึ้นเขาจะขึ้นอนุบาล2แล้ว เทอมหน้านี่ก็เป็นอนุบาล2แล้ว เดี๋ยวน้องกันขอทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยทำอะไรให้น้องกันครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่น้องกันด้วยนะครับ
ให้นะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ